กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์ร้อนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ หลังจากพลาดตั๋วยูโรไป
ค่ะ สถานการณ์น่าเป็นห่วงทีเดียว
โดยเฉพาะประเด็นของอเลฮันโดร การ์นาโช ปีกดาวรุ่งที่ดูเหมือนอนาคตจะไม่แน่นอนซะแล้ว หลังออกมาพูดถึงการตัดสินใจของรูเบน อโมริม
ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องผู้เล่นกับโค้ชไม่พอใจกันธรรมดาแต่มันโยงไปถึงเรื่องใหญ่กว่านั้น คือกฎการเงินหรือ PSR
ครับ ที่มันบีบให้สโมสรอาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ขัดใจแฟนบอล
ถูกต้องค่ะ ระหว่างการเงินกับการปั้นเด็ก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่เราจะคุยกันวันนี้แหละค่ะ
งั้นเริ่มที่ตัวปัญหาเลย การ์นาโชเขาไม่พอใจอะไรกันแน่ครับ
ก็เรื่องเวลาลงเล่นในนัดชิงยูโรปาลีกนั่นแหละค่ะ ได้ลงแค่ประมาณ20 นาทีสุดท้ายเอง
ทั้งที่รอบก่อนๆนี่เป็นตัวหลักมาตลอด
ใช่ค่ะ เขาก็เลยพูดทำนองว่า เนี่ย นัดชิงแบบนี้บวกกับทั้งฤดูกาลที่ผ่านมา มันจะมีผลต่อการตัดสินใจเรื่องอนาคตของเขา
อื้อหือพูดแรงเหมือนกันนะ แล้วยังมีเรื่องโพสต์โซเชียลอีก
ค่ะ ทั้งตัวเขาเองโพสต์ภาพเก่าๆ เหมือนประชดนิดๆ แล้วก็พี่ชายเขาที่โพสต์ว่าน้องชายถูกแบบว่าโยนความผิดให้
โหแรงจริง แล้วฝั่งอโมริมว่าไงครับ
อโมริมก็ตอบโต้ทันทีนะคะ บอกว่าเออ การเปลี่ยนตัวบางทีมันก็ work อย่างตอนเมสันเมาท์ลงมายิงเกมรอบรองไง
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็มีเหน็บกลับไปที่การ์นาโชด้วยว่าเกมนั้นก็พลาดโอกาสสำคัญเหมือนกันนี่นา คือตอนนี้พูดอะไรมันก็ง่ายไปหมด
ชัดเลยว่าตึงเครียดน่าดู ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมครับ ที่การ์นาโชมีประเด็นเรื่องทัศนคติ
ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเรื่องไปกดไลค์โพสต์วิจารณ์เทนฮากหรือแม้แต่กับอโมริมเองก็เคยถูก drop มาแล้ว
ครับ พอออกมาพูดแบบนี้ข่าวลือย้ายทีมก็โหมกระหน่ำเลยทีครับ
แน่นอนค่ะ ชื่อทีมใหญ่ ๆ มาเพียบเลย ทั้งเชลซี นาโปลี ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ล่าสุดก็มีอาร์เซนอล แอสตันวิลล่า แอตมาดริด เลเวอร์คูเซน
โอ้โห หลายทีมเลย แล้วเรื่องค่าตัวล่ะครับแมนยูไนเต็ดว่าไงบ้าง
อันนี้น่าสนใจค่ะ The Independent รายงานว่าแมนยูตั้งราคาไว้สูงลิ่วเลย 83 ล้านยูโร
83 ล้านยูโร ก็ราวๆ 70 ล้านปอนด์
ใช่ค่ะ ประมาณ 70 ล้านปอนด์ซึ่งสูงกว่าข่าวตอนเดือนมกราคมอีกนะ แล้วก็สูงกว่ามูลค่าประเมินในตลาดหรือ ETV ที่อยู่แค่เกือบเกือบ60 ล้านยูโรเอง
โห ทำไมตั้งสูงขนาดนั้นล่ะครับ ทั้งที่ฟอร์มก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น
นั่นล่ะค่ะ คือประเด็นสำคัญ มันเกี่ยวกับกฎ PSR หรือ Profitability and Sustainability Rules ของ Premier League โดยตรงเลย
อ๋อ ไอ้กฎที่คุมเรื่องขาดทุนสะสม
ใช่ค่ะ ที่ห้ามขาดทุนเกิน 105 ล้านปอนด์ใน 3 ปี ถึงแม้ว่าจะมีคนประเมินว่าปีนี้ยูไนเต็ดอาจจะขาดทุนได้ถึง 120 ล้านโดยไม่ผิดกฎ แต่คือสโมสรก็ต้องระวังตัวมาก ๆ
ครับ แล้วมันเกี่ยวกับการ์นาโชยังไงนะครับ
เกี่ยวเต็ม ๆ เลยค่ะ เพราะการขายนักเตะที่มาจาก Academy แบบการ์นาโชเนี่ย ที่ไม่มีต้นทุนซื้อเข้ามา ในทางบัญชีถือเป็นกำไรล้วนๆ หรือ pure profit ทั้งก้อนเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือถ้าขายได้ 70 ล้านปอนด์ก็ลงบัญชีเป็นกำไร 70 ล้านเต็มๆ ช่วยเรื่อง PSR ได้เยอะมาก
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่อาจจะเป็นเหตุผลหลักเลยที่ทำให้สโมสรกล้าตั้งราคาสูงขนาดนี้ แม้ว่าจะมีรายงานแย้งจากเทเลกราฟว่า จริง ๆ แล้วสโมสรก็มองการ์นาโชเป็นอนาคตนะ ไม่ได้อยากขายเป็นคนแรก
แต่ในโลกฟุตบอลทุกคนมีราคา โดยเฉพาะเมื่อมีเรื่องกฎการเงินมาบีบ
ๆ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะถ้าปล่อยตัวแพง ๆ คนอื่นไม่ออก เช่น คาเซมิโร่หรือแอนโทนี การขายเด็กปั้นที่ทำกำไรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบนี้ก็อาจจะเป็นทางออก เหมือนตอนขายแม็กโทมิเน่ปีก่อน
อืม เข้าใจเลยครับ แล้วสัญญาของการ์นาโชเหลืออีกนานไหมครับ
ข้อมูลจาก Spotrac บอกว่าเพิ่งเซ็น 5 ปีไปเมื่อปี 2023 นี่เองค่ะ มูลค่ารวม 13 ล้านปอนด์ สัญญาจะหมดปี 2027 นู่นเลย
ก็ยังเหลืออีกหลายปีแต่สถานการณ์แบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้จริง
ใช่ค่ะ มุมมองนักวิเคราะห์อย่างไซมอนสโตนของ BBC ก็มองคล้ายๆกันนะคะ คือการ์นาโชมีแววดี แต่ยังต้องพัฒนาอีกเยอะ แล้วพฤติกรรมนอกสนามบวกกับเรื่อง PSR เนี่ย อาจทำให้สโมสรตัดสินใจรับข้อเสนอได้ง่ายขึ้น
ๆ ครับ แล้วมันไม่ใช่แค่การ์นาโชคนเดียวด้วยใช่ไหมครับ ที่ดูไม่แน่นอน
ค่ะ ขนาดกัปตันทีมบรูโน่ เฟอร์นันเดสยังยอมรับเลยว่า อาจจะต้องไปถ้าสโมสรอยากได้เงิน หรืออย่างลุคชอก็ออกมาตั้งคำถามถึงคุณภาพผู้เล่นในทีมโดยรวมเลย
โห แสดงว่าข้างในก็คงระส่ำระสายพอสมควร
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ หลังจบฤดูกาลที่น่าผิดหวังแบบนี้
สรุปแล้วสถานการณ์ของการ์นาโชที่แมนยูไนเต็ดตอนนี้ มันซับซ้อนมากจริง ๆ นะครับ มีทั้งเรื่องในสนาม นอกสนาม ความสัมพันธ์กับโค้ช แล้วก็ปัจจัยใหญ่คือเรื่องเงินเงินทองทองกับกฎ PSR เนี่ยแหละ
ถูกต้องเลยค่ะ อนาคตยังบอกยากจริง ๆ กรณีนี้เป็นภาพสะท้อนชัดเจนของฟุตบอลยุคนี้เลย ที่บางทีมูลค่าทางบัญชี โดยเฉพาะกับเด็กปั้น มันอาจจะสำคัญกว่าหรือมีน้ำหนักพอๆกับศักยภาพในสนามจริง ๆ เวลาที่สโมสรต้องบริหารการเงินให้อยู่รอด
น่าคิดตามเลยนะครับว่าในยุคที่การเงินมันสำคัญขนาดนี้ สโมสรอย่างแมนยูไนเต็ดจะหาจุดสมดุลยังไงระหว่างกำไรทางบัญชีระยะสั้น กับการสร้างทีมเพื่อความสำเร็จในสนามระยะยาว โดยเฉพาะกับดาวรุ่งที่ตัวเองปั้นมากับมือแท้ๆ
สถานะและมูลค่าของอเลฮันโดร กานาโช ข้อมูลส่วนตัว อเลฮันโดร กานาโช เกิดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2004 ปัจจุบันอายุ 20 ปี สัญชาติอาร์เจนตินา สูง 1.80 เมตร เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุก Attacking Midfield และเป็นนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินา มีสถิติลงสนาม 8 นัด ทำประตูไม่ได้ มูลค่าตลาด มูลค่าตลาดปัจจุบันของกานาโชอยู่ที่ 45 ล้านยูโร อัปเดตล่าสุด 30 พฤษภาคม 2025 ตามข้อมูลจาก Transfermarkt เขาอยู่ในอันดับที่ 115 ของผู้เล่นทั่วโลก อันดับที่ 52 ในบรรดาผู้เล่นพรีเมียร์ลีก อันดับที่ 4 ในบรรดาผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับที่ 6 ในบรรดาผู้เล่นจากอาร์เจนตินา อันดับที่ 16 ในบรรดาผู้เล่นตำแหน่ง Attacking Midfield อันดับที่ 7 ในบรรดาผู้เล่นที่เกิดในปี 2004 สัญญา กานาโชมีสัญญาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงปี 2028 มูลค่าประเมิน ฟุตบอลทรานสเฟอร์ ประเมินมูลค่า ETV ของกานาโชที่ 59.8 ล้านยูโร โดยมีช่วง ETV อยู่ระหว่าง 53.8 ล้านถึง 65.8 ล้าน 2. ความขัดแย้งกับรูเบน อโมริม และสถานะในทีม ความไม่พอใจของกานาโช หลังจากเกมยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้ให้กับบิลเบา กานาโชซึ่งเป็นตัวสำรองและได้ลงเล่นเพียง 20 นาที ได้แสดงความไม่พอใจผ่านสื่อ โดยกล่าวว่า เขาได้ลงเล่นมาทุกรอบช่วยทีมมาตลอด แต่นัดชิงกลับได้ลงเล่นแค่ 20 นาทีซะอย่างนั้น การตอบโต้ของอโมริม รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมคนใหม่ ได้ตอบโต้คำถามของนักข่าวที่ถามว่าการส่งกานาโชลงช้าเป็นการตัดสินใจที่ผิดหรือไม่ โดยสวนกลับว่า พูดตอนนี้มันก็ง่าย ใครกันละที่พลาดโอกาสทองในครึ่งแรกของเกมกับบิลเบา แนวทางการทำทีมของอโมริม อโมริมต้องการผู้เล่นแนวรุกที่ไม่ใช่ปีก แต่ต้องการผู้เล่นประเภทหมายเลข 10 หรือหน้าต่ำคู่ในระบบ 3-4-2-1 การเลือกเมสันเมาส์ลงตัวจริงก่อนกานาโช รวมถึงการเตรียมเซ็นสัญญากับมาเตอุส คุนยา และการที่อามัด ดิยาโลน่าจะยังอยู่กับทีม แสดงให้เห็นว่า กานาโชไม่ใช่คนที่อโมริมต้องง้อ ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียด ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างอโมริมกับกานาโชตึงๆมาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา สโมสรพร้อมขายเขาให้กับนาโปลีและเชลซี แต่ไม่มีข้อเสนอที่ดีพอ ผลกระทบจากความขัดแย้ง โดยทั่วไปแล้ว เมื่อนักเตะกับโค้ชมีความขัดแย้งกันออกสื่อ มักจะมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่ต้องหมดอนาคตกับสโมสร และเนื่องจากบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงหนุนหลังอโมริม โอกาสที่กานาโชจะต้องย้ายทีมจึงมีสูงกว่า 3. ปัญหาทางการเงินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผลกระทบต่อการขายนักเตะกฎ PSR แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับความท้าทายทางการเงิน ภายใต้กฎระเบียบความสามารถในการทำกำไร และความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีก PSR ซึ่งอนุญาตให้ขาดทุนสูงสุดได้ 105 ล้านปอนด์ตลอดระยะเวลาตรวจสอบ 3 ปี แม้ว่าสโมสรจะขาดทุนก่อนหักภาษี 312.9 ล้านปอนด์ใน 3 ฤดูกาลที่ผ่านมา แต่การประเมิน PSR ครั้งต่อไป จะไม่รวมการขาดทุน 150 ล้านปอนด์ในปี 2021 ถึง 2022 ความจำเป็นในการขายนักเตะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินฟุตบอลสวิสแรมเบิลคาดการณ์ว่ายูไนเต็ดสามารถขาดทุนก่อนหักภาษีได้ 120 ล้านปอนด์สำหรับฤดูกาลนี้ แต่ยังคงต้องปฏิบัติตามกฎ PSR การทำธุรกิจที่น่าผิดหวังในตลาดซื้อขายตลอดทศวรรษที่ผ่านมา รวมถึงการไม่ผ่านเข้ารอบฟุตบอลยูโรปทำให้สโมสรสูญเสียรายได้จำนวนมาก ส่งผลให้แมนยูไนเต็ดต้องการเม็ดเงินทุกช่องทาง กำไรล้วนๆ จากนักเตะอะคาเดมี ถือเป็นกำไรทางบัญชีอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นหนึ่งในผลกระทบโดยไม่ได้ตั้งใจของกฎ PSR กานาโชเป็นหนึ่งในนักเตะอะคาเดมีที่มีมูลค่าสูง และเป็นนักเตะเพียงไม่กี่คนที่สโมสรสามารถตั้งราคาขาย แล้วมีคนอยากจะเอา เสียมสปอร์ต การตั้งราคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามเรียกค่าตัวกานาโชในราว 60-70 ล้านปอนด์ เชลซีเคยปฏิเสธราคา 70 ล้านยูโรของแมนยูในเดือนมกราคม นโยบายการขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมรับฟังข้อเสนอสำหรับนักเตะเกือบทั้งทีม โดยมีข้อยกเว้นคือกานาโชและคอบบี้ไมนู อย่างไรก็ตาม ข้อความทุกคนมีราคา ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ชี้ให้เห็นว่าหากมีข้อเสนอที่เหมาะสม สโมสรก็พร้อมพิจารณา เป้าหมายหลักคือการขายผู้เล่นที่มีค่าเหนื่อยสูงที่ไม่เข้าแผน เช่น คาเซมิโร่ แอนโทนี และมาคัส แรชฟอร์ด ตัวอย่างกรณีสกอตต์แม็กทอมิเน่ถูกขายให้กับนาโปลีในราคา 25.7 ล้านปอนด์เพื่อระดมทุนและช่วยให้ปฏิบัติตามกฎ PSR แม้ว่าสโมสรจะไม่อยากขายเขา 4. แนวโน้มการย้ายทีมของกานาโช Effectively been